Yeah โอ้ ปีที่มหัศจรรย์จริง
จะปืดไป ไปไปอีกสองนาที
โอ้โหตัวเหลวมากเลย
เอาวะทำอะไรอยู่วะทำอะไรอยู่วะ ทำอะไรอยู่วะเขาดัง
นะบุญ เอามือถือให้พ่อดู มือถือให้พ่อดู
หกสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าสิบหก
นับไปนับไป นับไปนับไปนับไป
ห้าสิบสามห้าสิบสองห้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่สี่สามสี่
สองสี่เอ็ดสี่สิบสามเก้าสามแปดสามเจ็ดสามหกสามห้าสามสี่ สามสามสองสามเอ็ดสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้าระยะชาร์จ ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามระยะชาร์จ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เย้ ชาสินมาสวัสดีปีใหม่ Legendary Wargame จงเจริญ